สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your Friend is a Doctor ทาง Dr.V Channel นะครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยเพื่อนของท่านนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันศุกร์ที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 นะครับ ก็จะมาเล่าข่าวนะเกี่ยวกับโควิด -19 ให้เพื่อนๆฟังนะอัปเดตประจำวันนี้ให้ฟังนะครับ วันนี้ก็มีข่าวที่น่าสนใจนะมีข่าวดีและก็ข่าวที่น่าที่เราจะเอาเป็นตัวอย่างด้วยนะ ข่าวดีนะครับ อันที่หนึ่งก็คือว่าใครที่รอคอยวัคซีนตัวหนึ่งชื่อ Moderna นะ เพื่อนๆจำได้วัคซีน Moderna นะครับ วัคซีน Moderna เนี่ยเป็นวัคซีนประเภท mRNA เป็นแบบเดียวกับของ Pfizer BioNTech นะครับ ก็ที่ชาวอเมริกาเขาฉีดกันนะครับ เมื่อวานนะครับทางองค์การอาหารและยาประเทศไทยได้อนุมัติขึ้นทะเบียนวัคซีน Moderna ให้สามารถจะใช้ได้ในประเทศไทยเรียบร้อยนะครับนะโดยระบุว่านะครับเมื่อวานเนี่ยมีบริษัท ซิลิกฟาร์มานะครับก็ทำการขึ้นทะเบียนนะตามรับยาไว้แล้วนะครับก็ลงวันที่ 13 สามารถได้ใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 นะครับแล้วก็มีอายุการใช้งานไปถึงวันที่ 12 พฤษภาปี 65 นะครับแปลว่าอะไรนะ ก็แปลว่าปีนี้เนี่ยนะ ในช่วง 1 ปีเนี่ย <coughs> Moderna มาแน่นะเพราะว่าเราขึ้นทะเบียนไว้1ปียังไงเขาก็ต้องมาแน่นะครับ แต่ข่าวนะเอาจริงๆว่าข่าวเดี๋ยวผมพอทราบมาหลายวันแล้วล่ะว่ามีโรงพยาบาลเอกชนนะครับที่ไปจัดซื้อเอาไว้โดยการจ่าย ล่วงหน้าเลยนะจ่าย 100% นะครับเราต้องจ่ายซื้อไปเลยนะครับเพื่อจองวัคซีนนี้นะจ่ายเงินให้ครับเรียบร้อย 100% นะครับและวัคซีนเนี่ยจะมาใน quarter 4นะครับก็คือประมาณเดือนตุลาคมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับเพื่อนๆที่บอกว่าจะรอ Moderna นะครับ ผมก็บอกได้เลยอย่างเร็วของท่านก็คือเดือนตุลาคมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้อย่าเพิ่งรอนะครับเพื่อนๆครับฉีดตัวที่ท่านถ้าท่านโอเคนะฮะไม่ได้บังคับกันนะต้องบอกก่อนไม่ได้บังคับกัน แต่ถ้าทางที่ดีกว่าก็คือฉีดนะตัวที่มีไปก่อนนะครับแล้ว Moderna นี่อาจจะใช้เป็นตัว boost นะอีกทีหนึ่งในปีหน้าเนี่ยอันนี้เป็นไปได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยก็มีวัคซีนที่เราขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้ว 4 ตัวนะครับ ตัวที่ 1 ก็ซีโนแวคนะของประเทศจีน ตัวที่ 2 ก็คือ แอสตราเซเนกานะครับ ของ UK แต่ว่าเราจะผลิตในประเทศไทยนะครับ ตัวที่ 3 ก็คือ Johnson & Johnson นะของอเมริกา และตัวที่ 4 ก็คือ Moderna นี่เองนะครับของอเมริกานะครับก็นับเป็นข่าวดีข่าวหนึ่งนะแต่ต้องบอกนิดหนึ่งว่าตัว Moderna เนี่ยเราจะมีใช้ ในโรงพยาบาลเอกชนนะครับในโรงพยาบาลรัฐที่แจกฟรีฉีดให้ฟรีเนี่ย ไม่มี Moderna ให้ใช้นะครับเราจะต้องไปฉีดที่เอกชน และตอนนี้เท่าที่ทราบยังไม่มีการเปิดรับจองนะครับนะต้องรอวัคซีนมาก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวดีอันที่1ที่เอามาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะ เรื่องที่2ก็คือว่าอันนี้ผมได้ข่าวจากกรุงเทพธุรกิจนะครับนะ มีแผนการฉีดวัคซีนปูพรมเลยในกรุงเทพมหานครจำนวน 7.5 ล้านโดสนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ ในกรุงเทพเนี่ยมีการระบาดหนักนะวัคซีนนะจำเป็นต้องใช้เราก็ส่งไปที่กรุงเทพก่อนนะครับตอนนี้เนี่ย 7.5 ล้านโดสนะครับ โดยเป้าหมายการฉีดวัคซีนเนี่ยจะฉีดเข็มแรกนะครับ ให้ชาวกทมนะครับนะอย่างน้อย 70% นะครับหรือประมาณ 5 ล้านคนนะครับท่านจะได้ฉีดวัคซีนนะครับโดยเอาจริงๆในขณะนี้ชาวกทมฉีดไปเป็นประมาณแค่ 5% ของประชาชนเท่านั้นนะครับต้องการฉีด 70% นะครับเพราะฉะนั้นวัคซีนจะต้องมีอีก 77.5 ล้านโดสนะครับทั้งนี้รวมแรงงานต่างด้าว 2 ล้านคนในกทมด้วย สามารถจะเข้าไปฉีดได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแรงงานถูกกฎหมายผิดกฎหมายตอนนี้ใครที่อยู่ในกทมท่านจะไปฉีดได้นะครับโดยเริ่มเดือนนี้ด้วยนะครับทุกท่านครับ ก็เปิดเนี่ยจะเปิดทั้งหมดเนี่ย25 จุดนะครับในกทมกระจาย 25 จุดเลยนะครับแต่ตอนนี้เปิด 14 จุดก่อนนะ14 จุดในกทมนะครับผมจะพูดให้ฟังนะเผื่อใครอยู่ใกล้นะครับลองขับรถผ่านๆดูซิมีไหมนะอันนี้ตามข่าวนะลองขับรถผ่านๆดูก่อนมีไหมนะถ้ามีก็ลองแวบเลยนะครับเผื่อท่านจะได้ฉีดนะครับ ถ้าไม่มีก็ลองสอบถามคนแถวนั้นอยู่นะครับ14 จุดจุดที่ 1 คือจุดที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับอันนี้ร่วมมือกับโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับจะเปิดทดสอบระบบ 12 พฤษภาคมก็คือเปิดแล้วนะครับ จุดที่ 2 คือสามย่านมิตรทาวน์นะครับอันนี้ร่วมกับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับเปิด 13 พฤษภาคมนะครับอันนี้เปิดแล้วนะครับ จุดที่ 3 เดอะมอลล์บางกะปินะครับร่วมกับโรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานีนะครับเปิดวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับก็คือวันนี้นะครับใครอยู่ใกล้แถวไหนลองขับรถโฉบไปดูซิมีจริงไหมนะครับแล้วรายงานด้วยนะ จุดที่ 4 เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับร่วมกับโรงพยาบาลวชิระพยาบาล จุดที่ 5 ไอคอนสยามร่วมกับโรงพยาบาลสิริราช จุดที่ 6 True Digital Park ร่วมกับโรงพยาบาลสิริราชนะครับ จุดที่ 7 SCG บางซื่อร่วมกับกรมการแพทย์นะครับจุดที่ 8 เดอะมอลล์บางแค ร่วมกับมหาวิทยาลัยสยามโดยคณะแพทยศาสตร์และคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยสยามนะครับ จุดที่ 9 ธัญญาพาร์คนะครับร่วมกับโรงพยาบาลเครือบางประกอกนะครับ จุดที่ 10 เอเชียทีคนะครับร่วมกับเครือบางประกอก จุดที่ 11 โรบินสันลาดกระบังร่วมกับเครือบางประกอกนะครับโอ้โหเครือบางประกอกช่วยเยอะมากเลยนะครับ จุดที่ 12 โลตัสมีนบุรีร่วมกับเครือบางประกอบนะครับ จุดที่ 13 บิ๊กซีบางบอนนะครับร่วมกับเครือบางประกอบ และจุดที่ 14 PTT Station พระราม 2 ร่วมกับโรงพยาบาลเครือบางประกอบนะครับ ในทั้งหมดนี้นะตั้ง 5 จุดเนี่ยร่วมกับเครือบางประกอบนะครับก็ขอขอบพระคุณเครือบางประกอบด้วยนะครับ 14 จุดนะครับนะมีการเปิดนะครับให้เข้าไปฉีดวัคซีนได้นะครับ ยังจะมีอีก 11 จุดเปิดในวันที่ 23 พฤษภาคมนะครับนะนอก รวมทั้งกทมเนี่ยเป็น 25 จุดนะครับโดยแต่ละแห่งเนี่ยสามารถจะให้บริการวัคซีนได้ 1,000 ถึง 3,000 คนต่อวันนะ แต่ละแห่งให้ไม่เท่ากันแต่ประมาณ 1,000 ถึง 3,000 คนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้ได้อย่างนี้ก็จะรวมเนี่ยสามารถที่จะให้บริการได้ทั้งหมด 38,000 ถึง 50,000 คนต่อวันนะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยทุกแห่งจะเปิดให้บริการต่อเนื่องไป 7 เดือนนะครับอันนี้ที่มาก็คือกรุงเทพธุรกิจนะครับนะก็ ลองดูไม่เสียหายใครมีรถยนต์ว่างๆนะ work from home อยู่แล้วอยู่บ้านเบื่อแล้วนะขับรถออกไปดูซิมีจริงไหมนะครับนะก็ลองดูตาม 14 จุดที่ผมบอกนี้นะครับ ข่าวสุดท้ายนะครับที่วันนี้จะเล่าให้ฟังก็คือข่าวที่สหรัฐอเมริกานะครับโอ้โหเป็นข่าวที่เป็นพวกเราต้องเอาเป็นตัวอย่าง นะตอนนี้นี่ สหรัฐให้ถอดหน้ากากนะท่านฟังไม่ผิดนะให้ถอดหน้ากากนะและเลิกเว้นระยะห่างได้เลยนะมีข้อแม้เดียวท่านต้องเป็นคนที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว นะครับให้ถอดหน้ากากและเลิกเว้นระยะห่างได้เลยนะครับผมเอาภาพประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับกับคุณกัมลาแฮร์ริสนะครับ รองประธานาธิบดีเดินคู่กันนะอย่างยิ้มแย้มแจ่มใสและไม่ต้องใส่หน้ากากอีกแล้วนะครับเอามาให้ทุกท่านได้เห็นเห็นไหมบรรยากาศอย่างนี้จะหวนคืนมาแล้วนะอเมริกาหวนคืนมาให้เราเห็นก่อนนะครับเพราะแน่นอนเขาเป็นประเทศผู้นำของโลกนะ เดี๋ยวพวกเรานะ ผมเชื่อว่าปีหน้าก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะใจเย็นๆใจเย็นพวกเราฉีดวัคซีนกันไปอย่าไปว่าเป็นวัคซีนของใครถ้าเอาตัวนั้นมาตัวนี้มาฉีดก่อนครับจีนก็คุมได้ครับนะจีนเนี่ยใช้ซิโนแวคซิโนฟาร์มนะครับอย่าง ฉีดไป300กว่าล้านโดสเนี่ยก็เป็นซิโนแวคซะเยอะด้วยซิโนฟาร์มก็เยอะนะครับฉีดแล้วก็คุมได้เช่นกันนะครับ ประเทศอินโดนีเซียออกรายงานในบลูมเบิร์กผ่านมาฉีดซิโนแวคเป็นหลักนะคุมได้นะครับจำนวนผู้ติดเชื้อและคนตายผู้ป่วยอาการหนักลดลงมากอย่างชัดเจนนะครับเพิ่งออกบลูมเบิร์กเมื่อวัน2วันที่ผ่านมานะอังกฤษใช้ของแอสตราเซเนกานะครับคุมได้นะครับ ที่อเมริกานะใช้ไฟเซอร์ Moderna จอห์นสันและจอห์นสันคุมได้นะครับตอนนี้ถอดหน้ากากแล้วนะครับเลิกเว้นระยะห่างสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบ ตอนนี้นะ วัคซีนอะไรมีใช้ไปก่อนนะครับนะเรือเล็กเรือใหญ่ใช้ไปก่อนนะครับให้เราผ่านพ้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวปีหน้าเรามาว่ากันใหม่นะว่าเราจะเลือกวัคซีนยังไงเดี๋ยวว่ากันใหม่ผมว่าปีหน้ามีเยอะ นะครับ อันนี้ข่าวจาก AP นะครับรายงานการควบคุมโรคโควิด -19 ของสหรัฐอเมริกาที่คืบหน้าไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ชาวอเมริกันเนี่ยนะครับ35%ฉีดวัคซีนครบแล้วนะครับครบโดสเรียบร้อยนะ ทำให้ CDC นะครับก็คือสำนักงานป้องกันและควบคุมโรคแห่งชาติเนี่ยประกาศผ่อนคลายกฎใส่หน้ากากอนามัยแล้วนะครับ ว่าให้ถอดได้เลยนะทั้งภายในอาคารและภายนอกอาคารที่อยู่ท่ามกลางฝูงชนนะโดยประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยเขาก็กล่าวยินดีกับความคืบหน้านี้โดยไม่ใส่หน้ากากนะครับว่าวันนี้เป็นวันที่ดี ที่สุดที่สุดยอดมากสำหรับอเมริกานะครับ นะ ก็ลองดูสิ <laughs> ว่าอยากให้เป็นอย่างนี้หรือยังนะครับถ้าอยากให้เป็นอย่างนี้พวกเราต้องช่วยกันรีบฉีดวัคซีนนะครับ ท่านกล่าวว่าเรามาไกลจนถึงจุดนี้แล้วจุดที่เราได้กลับไปรู้สึกถึงสภาวะปกตินะ อันนี้เป็นคำพูดของคุณรอเชล วาเลนสกี้นะผู้อำนวยการ CDC กล่าวในงานแถลงข่าวที่ทำเนียบขาวนะครับพร้อมขอบคุณชาวอเมริกันหลายล้านคนที่เขารับการฉีดวัคซีนนะครับ นะท่านผอ.ยังพูดบอกว่าใครก็ตามที่ฉีดวัคซีนครบสามารถที่จะร่วมกิจกรรมทั้งภายในอาคารภายนอกอาคารได้ไม่ว่ากลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ไม่ต้องสวมหน้ากากไม่ต้องเว้นระยะห่างถ้าคุณฉีดวัคซีนครบคุณกลับไปทำในสิ่งที่คุณต้องหยุดไปในช่วงโรคระบาดได้เลยนะครับโอ้นี่ผมอ่านข่าวผมยังขนลุกเลยนะก็ อยากจะให้พวกเราเป็นอย่างนี้จังนะครับ ชาวอเมริกันที่ฉีดวัคซีนโดสแรกไปแล้วเนี่ยมีอยู่ราวประมาณ154ล้านคนหรือ46%ของประชากรนะครับส่วนคนที่ฉีดวัคซีนครบโดสก็คือหมายความว่าฉีดไป2ครั้งแล้วเนี่ยนะมีมากกว่า117ล้านคนนะครับ วันนี้ CDC ยังอนุญาตให้เด็กที่อายุ 12-15 ปีได้ฉีดวัคซีนได้ด้วยแล้วนะครับแต่ต้องเป็นฉีดวัคซีนของไฟเซอร์นะครับ ก็ อยากให้เป็นอย่างนั้นจังนะและผมก็บอกแล้วว่า ประเทศเราจะกลับสู่ภาวะนี้ ในปีหน้านะแต่อาจจะเร็วกว่าที่ผมคาดถ้าพวกเราร่วมมือร่วมใจกันนะครับ โอเคหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ